กรมการข้าวจัดงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตด้านเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติภายใต้กิจกรรมรณรงค์การถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี 2566 ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคในวันที่ 22-23 มิถุนายน 2566 ณ โคราชฮอลล์ชั้น 4 เซ็นทรัลนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปที่จังหวัดอ่างทองค่ะ ที่นี่นะคะเขามีโรงเรียนเกษตรกรและแน่นอนค่ะ มีการสนับสนุนส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยรวมตัวรวมกลุ่มกัน เป็นแปลงใหญ่มะม่วงนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ติดตามได้ในช่วงของวิถีเกษตรเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาขอที่ดินทำกินครับ
A few minutes later.
สปกเราติดต่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ฮะ
ฟรี
ฟรี ฟรี
ไม่ว่าจะสอบเขต แบ่งแปลงรังวัดที่ดิน ขึ้นทะเบียนทำกิน สินเชื่อกองทุน ทุกอย่างบริการฟรี เพราะสปกติดต่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างสปกบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
กลุ่มแปลงใหญ่มะม่วงตำบลมงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง มีสมาชิกทั้งสิ้น 56 ราย พื้นที่การปลูก 575 ไร่ กลุ่มสมาชิกได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมการเกษตร ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มรายได้อย่างมั่นคง โดยนำกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรมาใช้พัฒนาระบบการผลิตของตนเอง ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ในการส่งเสริมเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่นะครับไปตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตรมาส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มกันของพี่น้องเกษตรกรที่ทำอาชีพประเภทเดียวกันทำให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อลดต้นทุนการผลิตและการเพิ่มปริมาณผลผลิต
คือตอนแรกก็ปลูกของใครของมันยังไม่มีการรวมตัวกัน แต่ว่าพอได้ไปดูงานก็กลับมารวมตัวกัน แล้วก็มีการสนับสนุนจากเกษตรให้เป็นโรงเรียนเกษตรกร มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการใช้ปุ๋ย ธาตุอาหารในพืชเข้ามาสอนทำให้กลุ่มเราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งจนได้ส่งญี่ปุ่นเป็นทีแรกๆเลยครับก็จะมีเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้เป็นหลักกิจกรรมของกลุ่มมะม่วงแปลงใหญ่นะครับก็จะมีการเน้นการผลิตให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพครับสองเราจะผลิตด้วยระบบ GAP มีการจดบันทึกตามก็เวลาก่อนเก็บเนี่ยเราจะมีการเช็คผลผลิตเราว่ามีสารตกค้างไหมโดยการนำผลผลิตเนี่ยส่งไปให้บริษัทผู้รับซื้อตรวจหาสารตกค้างถ้าจะเพิ่มผลผลิตเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่ตัดแต่งกิ่งถ้าเราตัดแต่งกิ่งดีนะครับแล้วก็เรามาซอยลูกคัดลูกเอาลูกที่มันสวยจริงๆส่งห่อถุงเพื่อที่จะลดต้นทุนเรื่องการใช้ถุงห่อครับมันก็จะได้ของที่มีคุณภาพ
ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอสามโก้นะครับเราก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการเกษตรในพื้นที่อำเภอสามโก้นะครับแปลงใหญ่มะม่วงเนี่ยที่เราได้ส่งเสริมและดำเนินการที่ผ่านมาก็จะดูแลในเรื่องของการถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีต่างๆการจัดตั้งโรงเรียนเกษตรกรที่ทำไม้ผลและก็ในเรื่องของการสนับสนุนปัจจัยการผลิตตามนโยบายของรัฐซึ่งเกษตรกรเนี่ยนะครับที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ยก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในสิ่งที่ตัวเองประสบในสวนนะครับแล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆที่เราถ่ายทอดออกไปเนี่ยสามารถไปปรับใช้แก้ปัญหากับสวนของตัวเองรวมถึงในเรื่องของการพัฒนาอาชีพด้านอื่นๆ
ทางกลุ่มเราได้รับงบสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรหรือสำนักงานเกษตรมีการได้ซื้อตะกร้ามีการซื้อกระดาษมาสต็อกไว้เพื่อเกษตรกรไม่มีกระดาษรองลังนี่ก็มาเอาที่กลุ่มได้ข้อดีของกลุ่มแปลงใหญ่ก็คือ1มีอำนาจต่อรองกับบริษัทผู้รับซื้อ2ครับมีอำนาจต่อรองกับบริษัทที่ขายสารเคมีคือเราซื้อเนี่ยเราซื้อในนามกลุ่มจะได้ลดราคาด้วยครับแล้วก็3ครับความรู้เจ้าหน้าที่เกษตรเนี่ยจะเข้ามาแนะนำเข้ามาสอนถ้าเกิดเราอยากได้ความรู้ที่มันเหนือกว่านั้นเขาก็จะเอาอาจารย์ที่เก่งๆเข้ามาสอนพวกเรา
หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจมะม่วงน้ำดอกไม้อำเภอสามโก้ สามารถติดต่อได้ที่โทร 0801078499 ลุงสุนทรประธานกลุ่มแปลงใหญ่ได้เลยค่ะ
นอกเหนือจากการรวมตัวรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่เพื่อลดต้นทุนทางด้านการผลิตและให้ผลผลิตมีคุณภาพแล้วนะคะ เรื่องของการพัฒนาผลผลิตให้เป็นที่ต้องการของตลาดอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมจับกระแสเกษตรวันนี้จะพาไปที่จังหวัดพะเยา เรื่องของการลดต้นทุนการผลิตก็เป็นเรื่องสำคัญ สักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ